สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราก็มางาน Jeep Week นะคะทุกคนค่ะ ก็จะมี 7-8 วันนะคะ เพื่อนบอกนะคะ งานนี้ก็จะมีคนที่ชอบรถจิ๊บนะคะ มางานนี้นะคะ โดยเฉพาะเนาะ ก็แต่ละคนก็จะนำรถจิ๊บของตัวเองมาโชว์ในงานนี้นะคะทุกคนค่ะ มื้อนี้ก็อากาศร้อนอยู่นิดนึงนะคะ แดดจะร้อนจัดนะคะ แต่ถ้าอยู่ในร่มก็โอเคนะคะทุกคนค่ะ เรากำลังจะเดินเข้างานกันนะคะ เราอยู่ที่ Harley Dealer ที่ใหญ่ที่สุดใน USA นะคะ เป็นที่เดียวกันที่เรามางานBike Week นะคะ งานมอเตอร์ไซค์นั่นเองนะคะ ทีนี้ก็เป็นทีของ Jeep Week นะคะ ทุกคนก็มาจัดที่นี่ที่เดียวกันนะคะ นี่เลยก็จะแต่งด้วยไฟนะคะ เขาก็จะนำไฟรถอะไรมาขายนะคะทุกคน นี่เขาก็สิมีสไลเดอร์คือบ้านเฮาพร้อม นี่เลยค่ะ มาตรงงานตรงนี้เขาก็จะมีคอนเสิร์ตด้วยนะคะ ตอนนี้คนยังมาไม่ค่อยเยอะนะคะ กะสิบางๆในจักหน่อยนะคะ นี่มีคนอะไรนะ เขาเรียกอะไรนะ ไอ้ทำลูกโป่งเหมือนบ้านเรานะคะ นี่เลยค่ะ จิ๊บแต่ละคันแต่งแบบสวยงาม คันนี้แฮ่งคักค่ะ มีขนตาพร้อมนะคะ ก็สิมีแบบรถจิ๊บหน้าตาสวยๆ หน้าตาแปลกๆเยอะนะคะที่นี่ ก็ไม่ใช่เฉพาะคนที่นี่ที่มางานนี้นะ คนจากต่างถิ่นก็มาด้วยนะคะ แต่ละคันแบบสวยงามนะคะทุกคนคะ เห็นไหม นี่ก็เป็นครั้งแรกที่เรามางานนี้เลยนะคะ เพื่อนก็ชวนมาอยากให้เรามาเบิ่งก็เลยมานำเพิ่นนะคะ เพื่อนก็น่ารักน่ารักนะคะ สามีไม่อยู่ <laughs> ก็พาเราเที่ยวชวนเราไปกินข้าวอะไรอย่างนี้น่ารักมากนะคะทุกคนคะ นี่คันนี้ยิ่งเท่นะคะ โอ้โห ดูไฟเขา มักนะคะ อยากได้สักคันนะคะทุกคน มันดูเท่ดีนะคะ นี่ทุกคนจะสังเกตเห็นเป็ดไหมคะ เป็ดที่วางอยู่บนรถจิ๊บนะคะ ก็จะเห็นว่าบางคันก็จะมีหลายตัวเลยนะคะ เพราะว่าคือทุกคนที่มางานนี้นะ ก็ไม่เชิงว่าทุกคนเราก็ไม่มีมา <laughs> แต่เพื่อนมีมาอยู่เขาจะถือเป็ดมาด้วยนะคะทุกคน เป็ดตัวเล็กๆอ่ะ ถือมา เขามักรถคันใดเขาก็สิไปวางให้คันนั้นนะคะ เขาจะ ก็ไม่รู้ที่มาที่ไปแต่เพื่อนเล่าให้ฟังประมาณนี้ เธอชอบคันไหน คันไหนที่เธอคิดว่าสวย เธอก็เอาเป็ดไปวางให้เขาว่าซั่น นี่ค่ะ บรรยากาศกลับมาในงานอีกครั้งนะคะ คนเริ่มเยอะขึ้นแล้วค่ะทุกคนค่ะ นี่เพื่อน <laughs> อยากเข้ากล้องนำเด้อเพื่อน <laughs> นี่ค่ะเพื่อนเราก็ได้เป็ดตัวหนึ่งนะคะกำลังจะกลับบ้านเลยเห็นเป็ดนะคะ
เพื่อนเอาเป็ดมานะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปวางคันที่เราชอบนะคะ
เอาเพื่อนบอกว่าฉันก็เอาเป็ดมาเดี๋ยวเราไปวางเป็ดกันนะคะ
หาก่อนชอบคันไหน นี่เจอแล้วคันที่เราอยากให้นะคะ นี่มีหลายคน ให้เลยนะคะ แล้วก็วาง
You give somebody a duck?
Yeah, uh-huh. Cute. Another one. จะให้อีกคันหนึ่งสีฟ้านะคะ นี่คันนี้ได้เยอะเลย หลายคนให้เลยนะคะ <laughs> You are so nice. <laughs> คันนี้ก็ได้หนึ่งตัวนะคะ